พวกกูหลังวังอ่ะแป๊บนึง อ้าม
เฮ้ยเพื่อนสายไอ้อูนี่เพื่อนเคลียร์ดิ
เฮ้ยน้อง
พี่บอสมีข้าวไหมพี่บอส
เดี๋ยวพี่ขอเองมาปาดหน้า ข้าวปั้นญี่ปุ่นพี่หน่อย
อ้าวไม่มีนะ
คุยโมก็คุยไม่รู้ดาวขี่ไม่แดกกระโจมไม่ต้องมาโพสมาโชว์ในลูกก็แกเมื่อก่อนทำได้แค่โมไม่แค่น้ำลายมีแค่น้ำมูกอะมึงกินกูได้แค่นี้มึงคงจะรู้ว่าคนละชั้นไอ้เหี้ยมึงอย่ามาตีและเส้นตรงนี้มึงอย่ามาล้ำอะอย่าอ้างอย่างงู้นอย่างนี้ระวังที่พ่อมึงจะได้ช้ำมึงทำเป็นมึงไม่รู้ไม่ชี้หน้าได้หีได้โดนกูย้ำอะและนางปัญญาอ่อนกูว่ามึงคงจะติ๊งตองอะแรปมึงคงกระจอกไม่ต้องมาเสือกเป็นฮิปฮอปรามมึงกิ๊กก๊อกคำศัพท์กูพีคร็อกมึงตีกูได้แค่นี้ไม่ต้องกระแดะมาดิดน้องอะคนฟังก็รู้ดีมึงกับกูมาต่างระดับอะเห็นทำมาเป็นปีกูอยากจะอ้วนแล้วไหวสัตว์แค่ไม่มึงยังไม่มีกูเห็นมึงอัดในโทรศัพท์เพลงนี้กูขอแค่2 นาทีกูแดกมึงเกลี้ยงแล้วไหวสัตว์ไอ้เคียกูควรจะแก๊งไงจะ
ชุดก็สวยดีนะครับเนี่ย
มีแต่เพื่อนแท้อยู่
มีสีขาวด้วย
ไอ้สัตว์ของเพื่อนปลอมเลิกลงเลิกเก๊กในจังหวะที่พวกคองให้มึงยกกันมาทั้งเซตอะตัวไหนที่บอกว่าสุดก็ให้มึงยกกันมาทั้งโซนอะสงครามกำลังสนุกกูพร้อมจะบวกกูพร้อมกระโจน
อ้าวเราไม่เจอกันตั้งนานนะครับเนี่ยเป็นไงบ้างครับพี่สภา
สวัสดีครับ
เหนื่อยไหมครับช่วงนี้
อ๋อไม่เท่าไหร่ครับนิดหน่อย
โดนไทยเก๊กบ้างไหมครับเนี่ยเป็นสภาเนี่ย
ไทยเก๊กคืออะไรเหรอครับ
ลำไงครับผมแน่โหลำกันสวยเชียร์เดี๋ยวนี้ ต้องรอฝั่งเขากี่คนเหรอครับหรือว่าคุยได้เลยครับ
รอเขาพร้อมหน่อยก็ได้
ได้ครับ
คุยเลยเปล่า
เอาคนเก่งมาคุยได้ไหมครับเอาอาตู้มาคุยได้ปะ
ตู้เหรออยู่หรือเปล่ามาดูหน่อย
เดี๋ยวคุยเลยก็ได้พี่แจ็คเดี๋ยวเนี่ยคุยเลยก็ได้ครับพี่
ได้สายฟ้ายังไงเนี่ย เฮ้ยเรารู้กันอยู่แล้วกูไม่ได้กันอะไรมึงนะ
ไม่อันนั้นผมรู้พี่แต่ว่ามันก็จบ story แล้วไงพี่
อันนี้มาคุยจบกันเนาะโอเคเนาะ
ใช่ครับ
โอเค ก็ SMD จะคุยเท่านี้เนาะถ้างั้น
ได้ครับได้ครับพี่สภาได้เลย
แต่ไม่ได้คุยเท่านี้โอเค
ว่าผมขอถามก่อนนะพี่ก่อนที่จะพูดอะไรคือตีต่อได้ไหมครับ ถามก่อนว่าตีต่อได้ไหม ถ้าจะตีต่อในกรณีต้องมีเรื่องถูกไหมครับ
ถูกต้อง
ได้มึงถามคนในแก๊งก่อนดิว่ามีอะไรปะ
มีเรื่อง
โทรถามพี่เกตเลยพี่
เรื่องหลังจากนี้นะ
อ๋อหลังจากนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวคุยก่อนได้ครับเดี๋ยวคุยก่อนได้ครับพี่
โอเค เอางี้ก่อนโปรเทครับไหมทั้งคู่เลย
น้ำเพชรไม่เอาครับผม
SMD รับครับ
โอ้โห
ครับปกติโอเค
โหนะ
อ่ะ ต่อเลยลี่นี้ที่จบไปเราจะมีอะไรจะคุยกันไหมทั้งคู่
มีครับมีผมคาใจกับฝั่งเขาครับเชื่อตู้อะเป็นไรผมปะ
ต้องเคลียร์นะพี่
ต้องเคลียร์นะครับเพราะว่าอันนี้คือคาใจนะ
ต้องเรียกมาเคลียร์ต้องเรียกมาเคลียร์
ผมอยากเห็นคนเก่งต่อหน้าครับไม่ใช่เก่งลับหลังอะ
อันนี้มันใน story หรือเปล่าพี่
เรื่องในรี่เหรอ
ก็ใช่ครับใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
ตู้ไม่น่าอยู่เนาะถูกไหม
ไม่น่า
เช็คขนาดได้ไหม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 ครับ
ต้องให้ SMD เช็คสิถ้างั้น
รบกวนหน่อยครับรบกวนหน่อยรบกวนพาหน่อย
พี่ยกลองถามนี้อยู่ปะ
แป๊บนึงนะ ตอนมาผมตาแชร์เขาไม่ตอบเลยโทรแป๊บ
เดี๋ยวไม่เป็นไรครับเดี๋ยวรอได้เราพี่เกตพี่อะไรมาพอดีครับผมชิว
ไม่น่าอยู่แล้วอะแจ็คเขาไม่รับสายอะ
พี่ถอดรองเท้ากันหน่อยเดหน้าแก่จัด
ๆอยู่ป่ะเมื่อกี้ใครอุ้มป่ะมีคนอุ้มป่ะ
ใช่
ฝั่งเขาอะ
ดูดิ
ไม่อยู่ไม่อยู่แจ็ค
อืม
ไม่อยู่ครับเอาต่อเลยนะครับพี่
ก็ตอนนั้นถ้างั้นจริงๆกับคนอื่นในนี้ก็ไม่มีคุยอะไรกันแล้วถูกไหม
เดี๋ยวงั้นผมต้องขอความช่วยเดี๋ยวรอพี่เกตแป๊บนึงได้ไหมครับเขาไปดอกบ้านแป๊บนึงเดี๋ยวมา เพราะผมไม่ได้อยู่ที่นี่ตลอดไงผมไม่รู้ว่ามี
แต่ผมว่ามันก็ไม่น่ามีแล้วนะแจ็ค
เดี๋ยวรอพี่เกตก่อนได้ครับเดี๋ยวรอพี่เกตก่อนได้เพราะผมคาใจกับตู้แต่ว่าไม่อยู่ไม่เป็นไรครับ จะได้รู้ว่านั่นแหละ คนเขารู้กันหมด
ขอโทรศัพท์หน่อยขอโทรศัพท์หน่อย
เอ้ยโทรตามพี่เกตให้หน่อยโทรตามพี่เกตเดี๋ยวพี่สภาเขารอนานโทรตามเกตให้หน่อย
ได้พี่
ได้พี่ ฮัลโหลพี่เกต มาสภาหน่อยพี่มาตอนนี้เลย ครับโอเคครับ
ช้านิดนึงนะครับพี่สภานิดนึงเราไป
กำลังมากำลังมาพี่
โอเคครับ พอแล้วครับไม่ต้องให้ค่าขนาดนั้นครับก็คือ ไม่มาคือไม่มาไม่เป็นไรครับ ชิวๆกะโหลก อย่าห้าวกูทีหลังนะไอสัตว์ อะไรปะ
พี่แจ็คถอดรองเท้าหน่อยพี่
ครับ
หายละหายละหายละ
แป๊บหนึ่งนะครับ SMD แป๊บหนึ่งนะ
ครับครับครับ
เขากำลังมาแล้ว
เอางี้ก่อนงั้นเรื่องหน่วยงานมีคอมเมนต์ไหมครับ
อุ้ยอันนี้ perfect นะผมว่าที่ผมเล่นอะ
ตำรวจหมอไม่มีอะไรเลยเนาะ
ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับ
perfect นะ
โอเคเลยเนาะโอเค
เดี๋ยวพี่เกตมาเลยพี่เกตคุยต่อเลยครับเดี๋ยวผมนี่ละ เขากำลังมาใช่ปะ
ตำรวจเขาเล่นได้อยู่ปิ๊ก หรือว่าจบแล้ววะแข็งแรง
เอาไงนะ ผมไม่จบกับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไอ้ที่ทำต้องคุยอย่างนี้ต้องคุย
ว่า
มาแล้วครับมาแล้วมาแล้วมานู่นนู่นนู่นไกลๆมาแล้วมาแล้ว
ครับว่าไง พี่สาวว่าไง
อ่า
เขาบอกว่าให้เรียกตำรวจมาคุย
อ๋อพี่มีปัญหากับตำรวจเหรอน้อง
เอาเรามีปัญหากับตำรวจใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาแจ้งแจ้งเลยแจ้งแจ้งสภาเลยแจ้งสภาเลย
เรื่องว่าไงมั่ง
คือผมอยู่ข้างล่างรถครับ แล้วเขาเอาฮอมาปั้นผมตายเลยครับผมถือศพอยู่
อ๋อ
โอ้
หลายหลายเคสเลยครับ
คือผมยืนอยู่ข้างล่างครับ คือผมยืนอยู่ข้างล่างครับ ยืนกำลังชมวิวอยู่เลยครับ
ขอบคุณ500 bit จากพี่ฮันนี่นะครับผม
เขาบอกว่า
ขอบคุณนะครับ
เขาบอกว่าอะไรนะพี่
ขอบคุณนะครับ
timing
เออบอก timing
พี่ว่างั้นเรียกมาน่าจะได้คำตอบแบบเดิมนะ ว่า timing
อ๋อ
แต่ว่าเดี๋ยวลองถามจ่าให้ จ่ามะนาวเดี๋ยวพี่โทรหาเขาให้ดู
ผมพร้อมแนบตัวอย่างนะ ผมมีนะตัวอย่างอ่ะ
อืม
แนบตัวอย่าง
ผมพร้อมแนบนะ
ส่งไฟล์ครับ
ผมพร้อมแนบนะไฟล์แนบอ่ะ
เยอะซะด้วย <laughs> ไปแนบ
พี่เกตอะพี่เกตยังไงพี่เกตอะ
คุณสเก็ตมายังครับ
มันกำลังมาพี่กำลังมา
โทษทีโทษทีโทษที ถึงแล้วปะได้ปะรถไฟฟ้าได้ปะ
พี่ถึงแล้วถึงแล้ว
ไปถึง
ใช่ครับ
มาแล้วพี่มาแล้ว แจ็คคุยเลยแจ็คคุยกับ
พี่เกตมีปัญหาอะไรติดไหมครับพี่
ออกมาแค่นี้เองเหรอ
ใช่ครับคือผมเรียกไอ้ตู้อะไรนะไม่มาครับ
แล้วหัวแก๊งมาไหมอ่ะไอ้บัสอ่ะ
เอ้าไม่หัวแก๊งเหรอพี่
ใช่มันบอกว่ามันหัวแก๊งอ่ะ
เอ้างั้นพี่เกตคุยต่อเลยครับ เพราะว่าถ้ามันเป็นหัวแก๊งแล้วพี่เกตมีเรื่องอะไรกับมันอยู่เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไรบ้างผมก็เลยให้รอพี่ก่อน ผมติดกับไอ้ตู้คนเดียวแต่มันหนีครับ
อ่ะ ไม่เป็นไรมันด่ามาเราก็แค่ด่ากลับ นั้นตามไอ้นั่นอะไรกันครับสภา
เอาตามนั้นเลยครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับเรียบร้อยไหมงั้น
โอเค
ตามอะไร
อันนี้แค่นี้เหรอครับสภาเขามาแค่นี้ก็คือคุยแค่นี้เหรอตอนนั้นสภาเรียกโทรผมแบบ ยับยับเลยนะ
อ้าว
ตอนไหนครับ
ก็ที่เขามาเรียกผมที่เนี่ย
ที่มาคุยเรียเหรอ
ใช่
ใช่แต่วันนี้คุยจบไง อันนั้นเรามาคุยผมก็อยากได้คนตัดสินใจได้
แต่ถ้าคุยจบแล้วมันไม่ได้มีแบบตัวหลักๆมาคุยมันจะจบไหมอะครับ
ต้องหัวแก๊งได้ไหมสักคนหนึ่งหัวแก๊งได้ไหมครับสักคนหนึ่งหัวแก๊งใช่ครับ
คือตอนนี้พี่
ตอสคือมะเขือ
ตอนนี้พี่ตอสเขา
ไม่ใช่ตอสดิเป็นในบัสปะ
คุณชื่อบัสดิเอาบัสเอบัสอะ
พี่ชื่อเขียวอ่ะ
ไอ้บัสมาบอกผมเองครับหัวแก๊งอะ
สักคนหนึ่งอะสายฟ้าตามให้หน่อยหัวแก๊งอะเอาตามรายชื่อก็ได้ เพราะตอนไม่อยู่ก็ต้องมีโยกไปของคนอื่นถูกไหมครับพี่เกตที่นี่
ใช่ครับ
โอเคก็ตามหัวแก๊ง
ผมเข้าใจครับแต่ว่าพี่ตอสเขาให้ผมดูแลอยู่ครับตอนนี้พี่
แจ็คเอาอะไรแจ็คไม่จบก็จัดต่อเลยเนาะ
อ๋อเอางี้ฟ้าตีต่อไหม
น่าจะพอก่อนครับพี่
แล้วทีเนี้ยฟ้ายังจะห้าวกว่าได้ไหมอีกปะฟ้ายังจะเป็นมายืนด่าตามกิจกรรมต่างๆอีกปะ
ตรงนี้ต้องขอโทษแทนน้องๆด้วยครับ ผมคิดว่า story นี้ก็น่าจะล้างแผลไปหมดแล้วนะพี่ตั้ง150ใบ
โอเคก็น้องๆรับคำขอโทษนะใช่ไหม รับไหมจากสายฟ้า
ทำอะไรนะฟังไม่ลื่นหูเลยนี้
เอาใหม่เอาใหม่สายฟ้าเอาใหม่ ลองขอโทษน้องๆในแก๊งดูครับน้องๆในแก๊งเขาโดนมาผมไม่ได้โดนไง
เราก็โดนด่าหลายวันเนาะเอาจริงอะ
เมื่อกี้พูดไปแล้วครับ
พูดใหม่ได้ไหมล่ะมันก็ถามดิ
อยากได้ยินจากคนอื่นนะพี่ไม่เอาสายฟ้า
อยากได้ยินจาก
เอางี้ก็คือเดี๋ยว
สายฟ้ามันไม่ด่าเลย
เดี๋ยวนี้ก็ได้ครับพี่เกตเอาตามนั้นก่อนก็ได้เสียเวลาจัดเลยนะ
สภาครับอันนี้ผมถามใน150ใบนี่ตีกันเรื่องอะไรครับเนี่ย
ก็ แต่ทั้งหมดของเราที่ผ่านมานั่นแหละจริงๆแล้วถ้าจะตีกันใหม่เนี่ยสุดท้ายต้องเป็นเรื่องใหม่ละหลังจากนี้เนาะ ยังไงก็ต้องเป็นหลังจากนี้
เดี๋ยวก่อนนะพี่เกต
เรื่องใน story คำบัฟหรืออะไรต่างๆ จริงที่ผมบอกให้รอคุยหรือว่าเราอยากคุยอะไรเงี้ยผมก็แค่อยากให้เราเคลียร์แต่ว่าเอาเข้าจริงแล้วก็คือมันเป็นเรื่องในรี่ผมไม่ได้จะให้มาตีอยู่แล้ว
ถ้าสมมติว่าเขายังทำกรณีเดิมๆซ้ำๆหรือว่าอะไรพวกเนี้ยผมสามารถกระทืบเขาได้ต่อไหมครับ
กรณีเดิมๆซ้ำๆคือยังไงครับ สุดท้าย
สิ่งที่ผ่านมาครับสิ่งที่ผ่านมาเลย
สุดท้ายมาซื้อเรื่องก็คือถ้าเรื่องมันติดมันก็ติดครับ ถ้ามันเป็นเรื่องอะไร มันก็ต้องเป็นเรื่องใหม่อย่างที่ผมบอกแค่นั้นเองที่ผ่านมาก็ผ่านไปแล้ว โอเคครับ ถ้างั้นก็ตามนี้นะครับ Diamond Head ไม่รับ Protect เนาะส่วนเสียไม่ได้รับ Protect แค่นั้น
เหมือนเดิมนะครับสภาม็อบสุดท้ายคนที่แบบมีปัญหาอะไรในเมื่อเขาไม่เลือกที่จะมาคุยกันตรงนี้พวกผมก็ไม่จบเหมือนกันครับ
ใช่ครับใช่ใช่อันนี้บอกตรงต้องบอกสภาตรงนะครับว่าไม่จบนะครับเพราะว่าคนต้นเรื่องหรือว่าอะไรพวกนี้หนีหมดเลยครับอันนี้ต้องบอกตรงนะครับผมบอกตรงเลย
โอเคงั้นก็ยังไงเรื่องที่จะมาตีรอบหน้าก็เป็นเรื่องใหม่ที่มาเนาะ
ได้ครับได้ครับ
แค่นั้นเองได้ครับงั้นก็แยกย้ายได้เลยครับเรื่องเหรียญเรื่องอะไรเดี๋ยวสภาเรียกมาอีกทีครับ
โอเคครับ
โอเคครับขอบคุณครับสภา
ไปรวมบ้าน
ครับขอบคุณครับ
ปา
เกียร์เรื่องอะไรเอาเหรียญ
รวมแรงพี่รวมแรง
ไปรวมแรงรวมแรงแลนน้ำเงินแลนน้ำเงินแลนน้ำเงิน
รวมแรงดีกว่ารวมแรงดีกว่า
รวมแรงน้ำเงินเลยเหรอ
ใช่
โอ้หวานเจี๊ยบ
ที่ทำความสะอาดด้วยนะพี่มันมีคราบตกกระปรก
มันมายืนแลเรานี่ยังไงพี่
ออกนะอย่าเพิ่งออกนะรอเหรียญ
ไปแลนน้ำเงินก่อนไปแลนน้ำเงินก่อน
เฮ้ยรอเหรียญก่อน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 
น้ำเงินพี่
ไปแลนน้ำเงิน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 
ไอ้แก๊งมัน
เฮ้ยมึงเอาทุกอย่างเลยนะมึงหาซื้อเรื่องมาทุกอย่างเลยนะ
เออมึงทำอย่างที่มันทำกับมึงอ่ะ
มึงหาซื้อเรื่องทุกอย่างนะ ทุกอย่างเต็มบบนะ ทุกอย่างเต็มบบนะ ทุกอย่างเต็มบบนะ
ไอ้โปโลขึ้นมาโปโลขึ้นมา
ทุกอย่างเต็มบบนะ ทุกอย่างเต็มบบนะพี่เกตเอ้ยใครถือเหรียญช่อนเหรอเรียกอะไรครับช่อน
343ครับ343
โปโลขึ้นมาโปโลขึ้นมา
สุดท้ายก็หนีไอ้เหี้ย